ข่าวดีชาวไร่อ้อยเตรียมเฮทั้งประเทศล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนมีมติมอบหมายให้ธกส.ร่วมกับสำนักคณะกรรมการการค้าอ้อยและน้ำตาลทรายจัดทำมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับฤดูกาลปี หกเจ็ดทับหกแปด ส่งเสริมให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเก็บอ้อยสดโดยเฉพาะอ้อยสดคุณภาพดีทดแทนการเผาเพื่อลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการสนับสนุนเงินให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดคุณภาพดีในอัตรา หกสิบเก้า บาทต่อตัน อ้อยคาดการไว้ฤดูกาลปี สองห้าหกเจ็ดทับสองห้าหกแปด จะมีปริมาณอ้อยสดทั้งสิ้น เก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตัน คิดเป็นงบประมาณอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท แบ่งเป็น หนึ่ง ค่าใช้จ่ายมาตรการสร้างแรงจูงใจให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยให้เก็บเกี่ยวอ้อยสด โดยจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยในอัตรา หกสิบเก้า บาทต่อตัน งบประมาณดำเนินการทั้งสิ้น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และมาตรการที่สอง คือช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของธกส.ทั้งในด้านการชดเชยต้นทุนทางการเงินและค่าบริหารจัดการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ทั้งนี้นะคะ ธกส.จะดำเนินการโอนเงินให้แล้วเสร็จหลังจากที่ได้รับรายชื่อเกษตรกรจากสำนักงานกองทุนอ้อยและน้ำตาลเรียบร้อยภายใน สาม วัน ซึ่งธกส.จะใช้แหล่งเงินทุนของธนาคารสำรองจ่ายงบประมาณทั้งหมดก่อน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะคุณผู้ชมขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยทั่วประเทศ เนื่องจากรัฐบาลมีมาตรการในการชดเชยช่วยเหลือโดยเฉพาะนะคะในเรื่องการช่วยเกี่ยวกับการเก็บอ้อยสดนะคะให้ได้อ้อยคุณภาพดีเพื่อทดแทนในเรื่องของการเผาอ้อยและก็ลดปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยหลายๆพื้นที่มีการปลูกอ้อยเป็นจำนวนมากหากมีการเผานะคะก็อาจจะทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนั้นมาตรการในการช่วยเหลือจ่ายเงินในอัตราตันละ หกสิบเก้า บาทนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเกษตรกรและก็เป็นแรงจูงใจนะคะให้เกษตรกรตัดอ้อยสดคุณภาพดีแทนการเผาไหม้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยทั่วประเทศเหนือกลางอีสานใต้ทางด้านธกส.จะเป็นคนดำเนินการในการ จัดตารางการโอนเงินนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะคะ ในเรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่ว่าจะเป็นผู้ปลูกข้าวนาปังที่รอคอยในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้ก็รอในเรื่องของรายชื่อผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากได้ครบถ้วนนะคะ ก็จะเป็นลำดับต่อไปในการรับเงินเยียวยาและเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปี ขอให้ท่านรีบไปดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้แล้วเสร็จนะคะ เนื่องจากทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตรเปิดให้ท่านได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่านไหนยังไม่ได้ดำเนินการ ขอให้เร่งรีบในการดำเนินการโดยด่วนมิฉะนั้นอาจจะพลาดการเยียวยาจากทางด้านรัฐบาล ไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ